สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองสองทางนะครับก็อยู่ข้างข้างกำแพงเฮ้ยข้างถนน <laughs> ตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วพี่น้องอยู่ข้างถนนแล้ว ยุคทักษิณอยู่ที่บ้าน ยุคลุงตู่อยู่ข้างถนนนะพี่น้อง นะครับเอาละนะพี่น้อง วันนี้ อ่าเราก็จะมาพูดคุยเรื่องเหรียญเนาะ ที่พี่น้องติดต่อสอบถามกันมาเยอะนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับที่เป็น เหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์นะครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะพอรู้ดีนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นั้นถือว่าเป็นเหรียญเพียงแค่เล็กนิดเดียวนะพี่น้องเพียงแค่เล็กนิดเดียวแต่เขามีราคาที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีอยู่ สี่ปีพศด้วยกัน นะครับสี่ปีพศด้วยกันซึ่งสองปีพศนั้นก็ปาเข้าไป อ่า พอได้นะครับเนาะน้องหมื่นเลยทีเดียวนะพี่น้องอ่าราคาน้องหมื่นเนาะอ่า สี่พัน ห้าพัน บาทต่อเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญเพียงแค่เล็กนิดเดียวเนาะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่ใครหลายๆคน มองว่าเป็นเศษเหรียญ นะครับมองว่าเป็นเศษเหรียญแต่นักสะสม นะครับนักสะสมนั้นเขา อาอาจจะมองการไกลก็ได้เนาะ อ่าพอเขาเก็บสะสมมาได้สักระยะหนึ่งนะครับอ่าปรากฏว่า เหรียญทั้งสี่ปีพศนี้มีราคาที่สูงมากขึ้นนะครับมีปีปีพศใดบ้าง ก็จะมีนะพี่น้องหลักๆเลยก็จะมีปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง เนาะปีสี่สองกับปีสี่สี่นะพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญปีพศนี้ เหรียญหรือสองเหรียญก็ถือว่าถูกเลขถูกหวยเลยนะครับ ซึ่งราคาของเขาถึง สี่พัน บาท ห้าพัน บาทไปแล้วเนาะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันโม้จังวะ ใครที่มันซื้อนะครับเยอะแยะนะครับขอให้มีเถอะนะพี่น้องขอให้มีนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับนั่นคือสองเหรียญที่เป็นเหรียญติด top นะครับ top อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับคู่กัน ราคาเท่ากัน นะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนาะพี่น้องก็ถือได้ว่าอ่าเป็นเหรียญที่ หลายๆคนก็กำลังมองหาเช่นเดียวกันนะครับส่วน เหรียญ ปีสี่สองก็เหมือนกันนะครับและก็อีกสองปีพศนั้นก็เป็นก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ อ่าราคานั้นช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มีอยู่เพียงแค่สี่ปีพศนะครับสี่ปีพศเท่านั้นที่มีราคาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับและปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอันนี้ราคาจะอยู่เพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับมีราคาเพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาทและก็ส่วนที่ราคาสูงก็คือปีสี่สองกับปีสี่สี่นั่นเอง นะพี่น้อง และอีกหลายๆท่าน นะครับที่ติดต่อสอบถามเข้ามาสำหรับเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งที่ หลายๆคนนะครับหลายๆคนนั้นมีการเก็บสะสมบางคนเก็บสะสมในลักษณะเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่าที่พี่น้องสะสมกันนะครับก็มีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับปีสามหนึ่งจนถึงปีห้าหนึ่งเนาะปีสามหนึ่งถึงปีห้าหนึ่งแบบเก่านะครับที่เป็นแบบชนิดหนา ก็มี หลายๆคนนะครับที่ มีการเก็บสะสม ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากแต่ ก็จะมีบางเพียงแค่ปีพศเท่านั้นที่ มีราคาในการซื้อขายนะครับในช่วงนี้ก็มีเพียงแค่ สองถึงสาม ปีพศเท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเหรียญที่มีความพิเศษ นะครับความพิเศษ ซึ่งแสงทองสองทางเองก็มีการเปิดรับนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบและรัชกาลที่เก้านะครับที่แสงทองสองทางลงคลิปไปให้นะครับอ่าลองไปดูนะครับเหรียญรัชกาลที่สิบกับเหรียญรัชกาลที่เก้าที่แสงทองสองทางลงคลิป อันนั้นแสงทองสองทางตีราคาให้อยู่ที่ แปดร้อยบาท เออพี่น้องแปดร้อยนะครับ ไม่ว่าปีพศใด นะครับ ทั้งสองรัชกาลนะครับไม่ว่าปีพศใด ถ้าเป็นลักษณะแบบ ที่แสงทองสองทางประกาศรับนะครับ อ่าอันนั้นรับหมดนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีนะครับขอให้พี่น้องมีแสงทองสองทางยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่สิบนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิป ทั้งสองทั้งสองเหรียญนั้นนะครับลองย้อนกลับไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ส่วนเหรียญสิบบาทนะพี่น้องส่วนเหรียญสิบบาทนั้นที่ มีการประกาศรับซื้อก็ให้พี่น้องรับข้อมูลกันได้ในคลิปต่างๆนะครับรับข้อมูลกันได้ในคลิปต่างๆส่วนข้อมูลการติดต่อนะครับไม่ต้องขอเบอร์โทรนะครับคือเบอร์โทรแสงทองสองทางได้ ประกาศลงไปในคลิปหลายๆคลิปแล้วนะครับแจ้งในหลายๆคลิปว่าแสงทองสองทางขอสงวนเรื่องเบอร์โทรศัพท์ เนาะพี่น้องเนาะอ่าหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับเรื่องเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าแสงทองสองทางเองก็ เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะพี่น้องเป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันอ่าถ้าเกิดว่า เอาเบอร์โทรศัพท์ลงสื่อออนไลน์ไปนะครับคงไม่ได้หลับได้นอนนะพี่น้องคงไม่ได้หลับได้นอนขนาดข้อความก็ต้องปิดเสียง นะครับ อ่าพี่น้องหวังว่าพี่น้องหลายๆคนคงจะเข้าใจเนาะ อ่าสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนติดต่อได้ทางไหนนะครับต้นคลิปบอกไปแล้วนะพี่น้องต้นคลิปบอกไปแล้วมีหลายๆช่องทางด้วยกันนะครับแต่ส่วนหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยส่งไปให้แล้วก็ยังไม่ได้ขายนะครับพี่น้อง ประชาชนในประเทศไทยเราประชากรในประเทศไทยเราเนี่ย มีถึงหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคนนะครับหกสิบ เจ็ดสิบล้านคนและก็เพื่อนบ้านเราอีกหลายๆไม่รู้ว่ากี่ล้านคนนะครับหลายๆคนก็ต้องการเช่นเดียวกันนะครับแสงทองสองทางตัวแค่นี้เนาะพี่น้องคงจะไม่มีกำลังที่จะไปรับกับทุกๆคน ถึงอย่างไรก็ดีนะครับแสงทองสองทางก็ต้องขอเลือก นะครับขอเลือกเหรียญ ที่มันน่าสะสมนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับการเก็บสะสมต้องเลือกเหรียญที่มันยังมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับน่าสะสมให้มันควรค่าแก่การเก็บสะสมนะครับในวันข้างหน้านะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะเก็บเพียงแค่เดือนสองเดือนปีสองปีนะครับอาจจะห้าปีสิบปียี่สิบปีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โอกาสเนาะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับว่าโอกาสไหนมันจะมาก่อนนะครับราคามันมาก่อนหรือเปล่านะครับความต้องการมันมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่โอกาสนะครับเนาะอ่าก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญต่างๆ ใคร มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับช่องแสงทองสองทางหรือว่าทางช่องไหนเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ต่างๆ ไลน์ นะครับอ่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้แสงทองสองทางยินดีให้ข้อมูลสำหรับแฟนเพจของแสงทองสองทางทุกๆคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ